สกัดให้เป็นลำธารเพื่อให้น้ำไหลจากที่นี่ไปยังห้องบูชาอันเป็นที่ประดิษฐานศิวลึงอยู่ตลอดเวลา ชาวลาวถือว่า
ได้เสียงใส่
ที่ไหลมาจากยอดภูเก้าหรือลึงคบัง
เอาคือหลายขวดใส่นมนะลูก
มาจากศิวลึง
ลูกก็จะส้มนมหลายขวดใส่ลูก
ต้องขวดเดียวได้ขวดนึงเอามาถึง
สวัสดีครับ
น้ำนี้จะไหลต่อไปยังเบื้องล่างผ่านเรื่องสวนไร่นา
เกี่ยว เกี่ยวครับผม เอ้าเกี่ยวครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยวลูกนอนเป็นเพื่อนนะลูกนะ เป็นเพื่อน อะไร อะไร เอาไปเอ็นไป
เอ็นไปเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวแม่ก็มา
สวัสดีครับ
แล้วแม่จะมานอนกับหนูแม่นอนตรงนี้
เกี่ยว
หนูก็นอน
FC ถามว่า
แม่จะมา
เกียวไปไหนมาครับ
แม่จะมากินข้าวแล้วแม่อาบน้ำเสร็จ
กวนเอื้อยจนเอื้อยให้งางานเก่งหลาย เก่งหลาย ใช่ละคน สวัสดีครับ
ที่นับถือพระศิวะเป็นใหญ่เหนือเทพเจ้าทั้งปวงนั่นเอง บนยอดเขาแห่งนี้ยังมีกลุ่มหินแกะ
สวัสดีค่ะ คุณเบนจามิน สวัสดีค่ะ ตอนนี้ลุงเคนกับนาริตะ อยู่ฝั่งนั้นครับ อยู่คนละฝั่งครับ อยู่คนละฝั่งครับ เพราะว่าน้องแกล้งพี่สาวครับ เกียวเกียวแกล้งพี่นาริตะร้องไห้กาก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 เลย สวัสดีครับ
ชายันมนุษย์ตามที่มีการระบุไว้ในเอกสารโบราณ
เออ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  เกียวให้ยังป่าเหรอลูก เบิงพี่น้องเบิงเบิง เบิง มาอยู่ซื่อๆเบิง มันก็นะ
ปราสาทวัดภูจะมีสภาพที่เก่าแก่ปรักหักพังไปตามกาลเวลา และอาจดูจะไม่ยิ่งใหญ่อลังการเท่ากับปราสาท
สาวยโสธรเออ
แป๊บนึงค่ะลูกแม่เอาขนม
เออ ลูกเอันไม่อ่อนอันคักเอาในกระเป๋าสีน้ำตาล ค่ะ
ไหนอะ iPad หนูอะอาหมีเอาลงมาให้
ศาสนสถานวัดภูผ่านการพัฒนามาอย่างยาวนาน
บอกว่า
ประวัติศาสตร์
คือบอกว่า
ของหลาหูไว้เก็บของ
เออ
ไปลูกไป
รวมสิ่งก่อสร้างอีกจำนวนมากที่ยังหลงเหลืออยู่รายรอบปราสาทวัดภู
สร้อยหนูอยู่บนโต๊ะ
นี่สร้อยหนูอยู่นี่ลูก
ดีต่อไป
นี่
เดี๋ยวพี่เอาไปอาบน้ำจ้า
นี่ไงลูก
ไม่แพ้วไป
เดี๋ยวแม่แพรวก็มานอนกับลูกค่ะ
ใส่ไหม
แล้วก็จะไปใส่เสียง
สวัสดีค่ะ
เอานี่มึงพาไปเที่ยวนะเที่ยวกันลูก ไปเข้าน้ำไปไปนั่งชักโครกไป
ไม่
เอาจุดเยี่ยวใส่ไหน ใส่น้ำเพิร์ดป่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำเพิร์ดมาลุงใส่ให้นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ใครถูกเลขพี่น้องอัน
มาลูกมา
คอย โพดเลขลอตเตอรี่บ่เบิดใบหนึ่งคอยกำใบ36 หกอันเขาโพดตัว62ที่เรียนแล้วนี่ตาจำ
เอาบ่ 36กับมีสิ
แมนเอา 36ก็มี
เลิ ศอ๋อแต่ว่ามันออกบนใช่ไหม
แมนถือเลขอยู่เด้อ36น่ะ
นี่น้องตาหมดตัวนี้
ไหน
ยกงาน
อุ้ยใส่ให้ป้าหน่อย
อุ้ยลืมซื้อแพมเพิร์สพี่ลิสา
มาลูกมาหลายอยู่
เอาแค่เปิดบ่ย่างผีมัน
หลายหลาย
นี่เร็ว นี่เราเบิร์ดฮอเพิ่นเนี่ย
มาลูกมา
สวัสดีคะ
มาตามมาลูกมาลุง่ใส่ให้แล้วเร็ว
ใส่ให้ป้า
ใส่ไหม
เออใส่ให้ป้าก่อนค่ะ ทวนทูครับทูครับว่าลูกทูครับ พี่ตาใส่ได้ไหมล่ะลูก พี่ตาซื้อสร้อยให้ป้าเหรอ เอาสวัสดีค่ะเรียง ไม่ให้ป้าใส่ได้ไหมล่ะ
ใส่อยู่บอกแพมเพิร์ดน่ะใส่บอลลุงใส่ให้ยายเห็นไก่ไก่นอกนะลูก ใส่ไหมมาใส่เร็ว
วันนี้หวยออกแม่นพี่น้องประเจ้าถืออยู่เด้ถือหวยอยู่
เออพี่ พี่เต้นพี่เต้นใส่เลย
ถืออยู่นะคะ36
ลองได้แล้วว่ะใส่อยู่ลูก นะใส่วะ
เพิ่งถึงบ้านค่ะ
ใส่ไหม ใส่ไหม
ใครถือเลข36ยกมือขึ้น
ใส่ไหมแพมเพิร์ด
เย้
ป้าแอนถูกกินค่ะซื้อ38
เดี๋ยวมา
ได้ซื้อค่ะ
ป้าเจ้าถือเลข
จะใส่เพิร์ดก่อน
แต่ไม่ได้ถูก
อยู่จ้า สวัสดี 1,100ขอยเห็นอยู่ในมือ36ถือบ่จ้า
ต้องนั่งสิลูก ไปลูกนะ เดี๋ยวไม่มาเดี๋ยวน้องมาไม่ทันรีบใส่นะ
บ่ถือจ้าถือกิน
นี่นะ ของเล่นหนูอะลูก
ลูกข้างหลังนะลุง
เออลุงไปใส่เดี๋ยวใส่ใหญ่ครับ เดี๋ยวช่วยก่อนลูกเอาไป
น้องนาริตะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ไปลูกไปเลย
เรืองนกทาฝนตกทั้งวันค่ะ
อุ้ยอันเดียว
อย่าดู
ไม่ได้ดูค่ะลูกไม่ได้ดูค่ะป้าดูน้อง
ยืนลูกยืน ยืนยืนย่างย่างย่าง
เกียวเดินโชว์ลูก
ย่างเร็ว
มันคือเบี่ยว รู้จะกินทอดไก่ไหมถ้าทำให้กินอย่างทอดไก่นะเหมือนเมื่อคืนเลย
ตามมาถามพ่อลุง ตามมาถามพ่อลุง
มันอร่อยไหมล่ะลูก
ย่าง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 
เมื่อคืนป้าทำให้อร่อยไหม
ไปหนึ่งสองสามย่างดึงตึงตึง
หิวหนาวเหรอ จะไม่สวย
ไปย่างเร็วไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยลุงอันนั้นนะ บานพับนั่น ปล่อยออกซะ
ลงไปยังอ่ะ
36แม่นค่ะอายุแพ้วๆอันมีอัน
มา
FC เพิ่นทักมาหาเพิ่นเคยมาติดแอร์นำเพิ่นฟังเพิ่นฝันเกี่ยวแพ้ว
ออกไปลูกเรามาเล่นตัวนี้
เพิ่นเลยถามอายุแพ้วๆพระเจ้าเลยว่า36ปีก็เลยถึงน้ำเพิ่นซ้ำ200
มา อ่ะยืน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 ไปดิจะมาเห็นแล้ว
จู
ไปเล่นมองไม่ไปมองไม่ จับแขนเป็นแขน
คนสวยอยู่กับป้าค่ะ รอถูกจ้า
เดี๋ยวอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อลุงบอกอย่าดื้อ
โลชั่นโตเกียวได้นิดหน่อยโอ้มันหมานำกันจ้า
อย่าดื้อลุงบอก
โกเกียวเป็นผู้ชายโกเกียวก็ต้องอยู่กับพี่ลุงหนูอยู่กับป้าป้าเด็ก
ค่ะลูก ถูกอยู่จ้าเสียดายบ่ได้ซื้อใต้ดินไว้ป้าว่าซั่น
โตเกียวโตเกียวมานี่มานี่
336ซื้อแตลอตเตอรี่
โตเกียวเดินมานี่
จ้าลูก
มามามา
ป้า
มาลูกมา
หืม
เรารีบออกนะ
หืม
หนูไม่อยากไว้แล้วอ่ะ
เอาป้าเพิ่งไลฟ์เองไงลูกเดี๋ยวค่อยวาง
มาลูกมา เอา โตเกียวอย่าเฮ็ดจังสั้น
นี่ทำอะไรคะ
ห้ามเล่นห้ามเล่นมึงเดี๋ยวลุงตีเลยนะ
จ้า
ป้า ป้า
โตเกียวอย่าบอกอย่ามึงมา
จ้า
ป้าไป ป้าไปถือก่อนหนูทำไมอ่ะ
ฮะ
ป้าไปถือก่อนป้าหนูทำไม
หาป้าหาป้า เอามานี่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 
อ๋อป้ากลับก่อน
เอามานี่มานี่มานี่
เนี่ยละลุง
เอาเย็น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  เอาเดี๋ยวลุงลุง
ถูกหวยจ้า
ไหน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 
ที่มาไหมคะย่างย่างย่างลุงย่างย่างโชค
เพิ่นอยากเล่นนะลุงมาให้เล่น
ป้าหนูอยากเล่นโทรศัพท์ป้าหนูเนี่ย
เอาย่างย่างย่าง ไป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  ไป
เอา
ย่างมาหาลุงย่างมาหาลุงไปไป
ป้าไลฟ์สด
หนูอยากเล่น หนูอยากเล่น
มาแล้ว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 
เออไปดู iPad ไหมล่ะ iPad โน่นน่ะ
ไม่
เอาไหม iPad ลุงเอามาให้
เอา iPad ไหมล่ะ
ไม่
มาลูกมา
เพิ่นคือกอดอ่อนป้าดีแท้นะลิตาเพิ่นคิดฮอดป้ามื้อนี้เพิ่นขี่รถคนละคันกับป้าเด้ เพิ่นขี่กับแม่เพิ่นเด้มื้อนี้
โตเกียว
วันนี้ใครนั่งรถกับแม่จ๋า
โตเกียวอย่าดื้อ
ไม่นั่งกับป้าเลยนะ
ไม่
ป้าแอนอยู่นี่ละจ้าเพิ่นเข้าไปในครัวเพิ่นเพิ่นตะฮอดบ้าน
โตเกียว
เอา
มันสิบาท
กดออกที่
อ๋อป้าไลฟ์สดอยู่ลูก
มากดออกเลย
นาริตาก็ไปเอา AirTag หนูมาเล่นสิคะ
ไม่เอา
ไปเอา iPad มาเล่นไปลูกไป
เอา
ป้าไลฟ์สดอยู่
ไม่เอา
สวัสดี 1,500 ท่านด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้นาริตะ
เอามา
เอา
เอามา
FC จะคุยกับนาริตะได้ล่ะ
ไม่
เอา <laughs> พี่น้องยังไงโทรศัพท์ป่าก็ไหลผิดเครื่องพอดีพอดี ไปเล่นเครื่องนั้นก่อนได้ไหมล่ะลูก
ไม่
เอานกเกียวอยู่กับใครล่ะนะ เกียวอยู่คนเดียวเหรอลูก อุ้ยอีลุงไปไหนครับ อีลุงไปไหนครับผมพี่น้องเบิ่งนอกเลยเดี๋ยวเดียว พี่โตไปโรงเรียนจ้า
ที่ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดใน4,000 ดอน